สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพัฒนาการลูกสาวของโก้นะครับ นี่ก็ มาอัปเดตให้ชมเดือนต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็อายุ หก เดือนแล้วนะครับ เกิดจากแม่ เอส เค ห้าสามหก ครับ เป็นแม่วันทองนะครับ นี่ก็เป็น ลาย breed ของวินเชสเตอร์ครับ นี่ก็อายุ หก เดือนแล้วนะครับ ดูครับ พัฒนาการนะครับ ดูแข้งขาเหลี่ยมตัวเนื้อหนังนะครับ ก็ติดตามตัวนี้นะครับว่าพัฒนาการจะ ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ลองมาติดตามดูนะครับ นี่ ดู นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ อืม ทีนี้ก็เก็บไว้พัฒนานะครับ เก็บไว้พัฒนา หรือว่าท่านใดที่มีลูกของโก้นะครับ มีลูกของโก้ก็ลองส่ง หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้ คลิปได้นะครับ นี่ ดู เดี๋ยวหยุดก่อน ผมชอบในเรื่องของเหลี่ยมตัวนะครับนี่ แล้วก็แผ่นหลังที่กว้างดีครับ จะไม่อยู่แล้วครับ จะไปหาแม่แล้วเดี๋ยว ไปนู่น ไป นี่ดูเนื้อท้ายครับ เอ้ย นี่ อ้าวไม่อยู่ให้ถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวยืนก่อน นี่ แล้วก็ยืนนะครับ พัฒนาการ หกเดือนนะครับหกเดือนเต็ม นี่ สไตล์เขาเลยครับ หลังตรงๆนะครับ เหลี่ยมตัวดีๆ แข้งขาดีๆครับนี่ ดู ก็ยืนเวลาถ่ายวิดีโอนี่ก็ ค่อนข้างที่จะยืนนิ่งครับ ได้มาจากพันธุกรรมของพ่อนะครับ ยืนนิ่งรู้จัก ท่าของตัวเองเวลาจับโทรศัพท์ถ่ายนะครับ รู้จักโพสท่านะครับ อยู่ให้ถ่ายแบบดีมากครับ ชื่อน้องวันดีครับ ติดตามตัวนี้ดีๆครับ แม่ก็ เอฟ หนึ่ง ครับ ผมก็ยังไม่ได้ตีเบอร์อะไรนะครับ ลูกออกมาก็ เอฟ สอง นะครับนี่ ไปยืนสวยก่อนเร็ว เดี๋ยว ยืนสวยก่อน เดี๋ยวหยุด หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน อ่ะ ก็ท่านใดที่อยากจะชมแม่นะครับ ลองไปชมในคลิปเก่าๆดูนะครับ ลองไปชมในคลิปเก่าๆดูที่ผมได้ลงเรื่อยครับนี่ เดี๋ยว เดือนนี้สีค่อนข้างที่จะมาดีนะครับนี่สี ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ